สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับคุณครูปูอีกครั้งนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ เจอกันเป็นภาคเรียนที่2นะคะ เด็กๆพร้อมหรือยัง ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยค่ะ เด็กๆเปิดหนังสือหน้าที่1นะคะ เรามาอ่านคำสั่งกันก่อนค่ะ เขาบอกว่าเขียนตัวเลขแสดงค่าของหลักสิบและหลักหน่วย แล้วเขียนตัวเลขอินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือให้ถูกต้องนะคะ เรามาดูคำอธิบายกันก่อนนะคะ ในช่องที่1ให้เด็กๆเขียนตัวเลขอินดูอาราบิก ช่องที่2ให้เด็กๆใส่ตัวเลขไทยนะคะ ส่วนช่องที่3ให้เด็กๆเขียนตัวหนังสือ เมื่อเด็กๆเข้าใจแล้วเราไปเริ่มทำกิจกรรมข้อที่1กันได้เลยนะคะ เอาเรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ข้อที่1ให้เด็กๆนะคะ นับพวงองุ่นนะคะ นับทีละ10เรามาเริ่มนับพวงองุ่นกันเลยนะคะ พวงที่1 10 20 30 ส่วนด้านหลังให้นับทีละเม็ดนะคะ 31 32 33 เมื่อได้ 33 แล้ว เด็กๆก็มาเขียนไว้ด้านหลังเลยค่ะ 33 33 มี 3 กับ 3 นะคะ เรามาจับแยกค่ะ หลัก 10 กับหลักหน่วย หลัก 10 ก็คือ 3 หลักหน่วยก็คือ 3 คำตอบก็จะได้ 33 นะคะ ต่อไปเราไปใส่ในเลขอาราบิกค่ะ 33 เขียนให้เต็มบรรทัดนะคะ ต่อไปช่องที่2เราก็เขียนในตัวเลขไทย 33 ไทย ช่องสุดท้ายตัวหนังสือ ส อา ม 3 ส อิ บ 10 ส อา ม 3 ก็จะอ่านว่า 33 ต่อไปนะคะนับค่ะ 10 20 30 40 41 42 43 44 45 46 แล้วเราก็เขียนไว้ด้านหลังนะคะ 46 มี 4 กับ 6 แยกค่ะ หลัก 10 ก็คือ 4 หลักหน่วยก็คือ 6 แล้วมาเขียนในช่องอินดูอาราบิกนะคะ ก็คือ 46 เขียนให้เต็มบรรทัด ต่อไปตัวเลขไทย 4 ไทย 6 ไทย รวมเป็น 46 แล้วก็มาเขียนตัวหนังสือ ส อี 4 ไม้อีก 4 ส อี บ 10 ห โอ ก 6 ก็จะกลายเป็น 46 นะคะ แล้วเด็กๆอย่าลืมเขียนชื่อเขียนชั้นด้วยนะคะ ต่อไปเราเปิดหน้าที่2กันค่ะ เรามานับองุ่นกันค่ะ 10 20 30 40 50 50 แล้วต่อไปด้านหลังนับทีละเม็ดนะคะ 51 52 53 54 55 56 57 58 เมื่อได้ 58 เราเขียนไว้ด้านหลังค่ะ 58 ต่อไปเรามาจับแยกนะคะ ด้านหลัก 10 ก็คือ 5 หลักหน่วยก็คือ 8 ต่อไปในส่วนเลขอินโดอาราบิกตัวเลขไทยตัวหนังสือนะคะ เด็กๆเขียนเองนะคะ ต่อไปมานับ 10 20 30 40 50 60 60 แล้วต่อไป 61 62 ก็จะได้ 62 เขียนไว้ด้านหลังนะคะ ต่อไปจับแยกค่ะ หลัก 10 6 หลักหน่วยคือ 2 เขียนเองนะคะ ด้านหลังต่อไปค่ะ 10 20 30 40 50 60 70 71 72 73 74 75 เด็กๆก็เขียนไว้นะคะ 75 ต่อไปจับแยกค่ะ หลัก 10 ก็คือ 7 หลักหน่วยก็คือ 5 แล้วเด็กๆอย่าลืมเขียนชื่อเขียนชั้นด้วยนะคะ ต่อไปเด็กๆเปิดหนังสือหน้าที่ 3 อ่านคำสั่งกันก่อน เขียนตัวเลขแสดงจำนวนให้ถูกต้องนะคะ เรามาดูโจทย์ข้อที่ 1 กันก่อนนะคะ ให้เด็กๆนับนะคะ ดอกไม้ว่าในดอกไม้นี่มีทั้งหมดกี่ดอกนะคะ นับพร้อมกันเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 สรุปว่าในช่อนี้มีทั้งหมด 10 ดอกนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆก็นับทีละ 10 ค่ะ 10 20 30 40 50 60 70 80 ส่วนด้านหลังนับทีละดอกนะ 81 82 83 84 85 86 87 เพราะฉะนั้นจะได้ 87 เด็กๆเขียนไว้ด้านหลังนะคะ 87 แล้วเด็กๆจับแยกนะคะ หลัก 10 ก็คือ 8 หลักหน่วยก็คือ 7 เมื่อได้เสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็ไปใส่ในช่องสี่เหลี่ยมค่ะ 87 ต่อไปเราไปนับดอกไม้แถวข้อที่ 2 กันค่ะ 10 20 30 40 50 60 70 80 90 ต่อไป 91 92 93 94 95 96 97 98 99 นะคะ เด็กๆก็เขียนไว้ค่ะ 99 แล้วเด็กๆจับแยกนะคะ หลัก 10 ก็คือ 9 หลักหน่วยก็คือ 9 คราวนี้เด็กๆเอาไปใส่ในช่องสี่เหลี่ยมด้านหลังนะคะ 99 เมื่อเด็กๆเขียนเสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมเขียนชื่อชั้นของตัวเองด้วยนะคะ ต่อไปหน้าที่ 4 นะคะ คุณครูก็จะให้เด็กๆทำเองนะคะ แล้วก็เขียนชื่อชั้นให้เรียบร้อย สำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูปูก็ขอจบเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ